พันเมี่ยงหมูสามชั้นพี่น้องเอ้ยคิดอยากเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าหมูกินหมูเด้อพี่น้องจ๋ามื้อนี้พี่น้องผักแพทก็สิมีหลายอย่างสลัดสะระแหน่ ผักบัวละพาบักแตง บักเขือเครือตะไคร้ข่าพี่น้องขนมจีนมาเด้อจ้ะ มากินนำกันพี่น้องเว้ยพันเมี่ยง หมูสามชั้นพี่น้องเอ้ยคิดอยากไหมพี่น้องจ๋าจัดไปโลดแล้วพี่น้องสิรออีหยังเนี่ย มาเฮา อื้อหือ แซ่บพี่น้อง มามาพี่น้องเอ้ย บรรยากาศกำลังดีเลยพี่น้อง หมูสามชั้นนะพี่น้อง ตอนใหญ่ๆจังซี่เลยพี่น้อง พันนั่นได้กินเด้อพี่น้อง แซ่บครับ บ่เคยกินจักเทื่อพี่น้องแต่ว่า เป็นคนแบบว่า บ่ค่อยมักกินหมูนะพี่น้องแต่ว่ากินจั่งซี้ผักหลายๆจั่งซี้ สุดยอดสู้ตาย แซ่บคักเด้อพี่น้อง มาจ้ะพี่น้อง สุดใจมันเลยนะน้ำจิ้มมัน มาเด้อ พี่น้องเอ้ย กินนำกันผักหลายๆจั่งซี้ล่ะ เวลากิน พันเมี่ยงหยังกะยา มีผักหลายๆจั่งซี้ว้ายสุดยอดเลยเด้อพี่น้องเอ้ย คำใหญ่ๆจั่งซี้เลย กินคำน้อยบ่เป็นตั่ว สุดยอดเลยพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเอ้ย ฝนตกคือเก่าล่ะพี่น้อง บรรยากาศ ตกบ่หยุดบ่หย่อนบ่เซาบ่เซา แซ่บคัก พี่น้อง กินนี่ต้องกินคำใหญ่ๆ คำน้อย กินบ่เป็นตัวพี่น้อง กินคำใหญ่ๆนี่มันแซ่บคือหยัง
เอาขาดที่ใส่
จ้าพ่อ
ขาดอันนั้นมาคนนี้
ค่ะป่ะ คำใหญ่ๆแซ่บๆจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย พ่อเพิ่นมาถามเอาขาด ไปเฮ็ดหยังบ่ มื้อเช้าเนี่ย เอามอเตอร์ไซค์ไป หาซื้อของพี่น้อง ตากฝนไปว่าซั่น เปียกหมอดยอด โอ้ย เป็นคนมักกินผักเด้อพี่น้อง เวลากินหยังนี่ใส่ผักหลายๆนี่บ้าโถ แซ่บคัก ตกได้ตกดีเนาะพี่น้อง 3-4 มื้อนี่ แซ่บครับ พี่น้องเขาท่าเลยพี่น้อง แซ่บอีหลี บ่เชื่อพี่น้องลองเบิ่ง กินกับผักหลายๆนะเสีย สามชั้นอีหลีเด้พี่น้องจ๋า แบบน้ำมันก็บ่ค่อยมีหลายนะพอดีกินพี่น้อง เอายัดใจจั่งซี้ล่ะ สองมื้อ ยัดใส่เลย แซ่บเนาะ แซ่บคักเด้ กินหลายๆเลยพี่น้อง มื้ออื่นค่อยลดมื้อนี้ขอกินก่อน หมูกินหมูกันยังว่าพี่น้องเอ้ย